เช็คระยะครั้งแรกของ BYD Sealion เจ็ด มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้วินจะมาแนะนำให้ฟังนะครับสำหรับระยะที่หนึ่งนะครับจะอยู่ที่ ห้าพัน โลหรือว่า สาม เดือนนะครับขึ้นอยู่กับว่าอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับมีรายการทั้งหมดนะครับสามสิบเจ็ด รายการใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเศษนะครับสิ่งที่จะทำนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับก็จะมีประมาณ สี่ หัวข้อหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งนะครับระบบช่วงล่างทั้งหมดและรวมไปถึงตัวล้อนะครับตัวล้อก็จะมีการปรับนะครับศูนย์ถ่วงล้อตัวเบรกนะครับท่อน้ำมันเบรกจานเบรกดิสเบรกคาลิเปอร์ต่างๆนะครับ rack พวงมาลัยลูกหมากนะครับทั้งหมดเลยเกี่ยวกับช่วงล่างทั้งสี่ล้อนะครับผมสิ่งที่สองที่อยู่ใต้ท้องรถของเราก็จะเป็นแบตเตอรี่แรงดันสูงนะครับตรงนี้ก็จะดูทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรอยรั่วความแน่นของตัวน็อตนะครับผมรวมถึงความแรงของไฟฟ้าด้วยนะครับถัดมาขึ้นมาก็จะเป็นระบบไฟที่ดูให้นะครับซึ่งระบบไฟตรงนี้เนี่ยเราดูให้รอบคันนะครับไฟฟ้าทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟหลังไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับเป็นหัวข้อที่สามก็เป็นใต้ฝากระโปรงคันนี้นะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยตัว Sealion เจ็ด มีทั้งรุ่นที่มีสองมอเตอร์และอีกรุ่นหนึ่งก็จะมีมอเตอร์อยู่ทางด้านหลังนะครับผมตรงนี้ก็จะดูในเรื่องของความแน่นของน็อตนะครับรอยรั่วต่างๆของมอเตอร์ไฟฟ้ารวมไปถึงระบบหล่อเย็นซึ่งเป็นน้ำสีชมพูที่ใช้หล่อเย็นของทั้งรถเลยนะครับตรงนี้เราก็ดูให้สิ่งเหล่านี้นะครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงเศษๆนะครับผมสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของการอัปเกรดซอฟต์แวร์นะครับตามหลักแล้วเนี่ยรถสามารถที่จะอัปเกรดซอฟต์แวร์ได้เองนะครับเพียงเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตจากที่บ้านก็ได้นะครับแต่พอมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยทางโชว์รูมเราก็จะดูแลให้เหมือนกันนะครับผมสำหรับซอฟต์แวร์ทั้งตัวรถนะครับไม่ว่าระบบทั้งหมดโอเคหรือเปล่านะครับตรงนี้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีคิดเป็นเงินทั้งหมดนะครับในสามสิบเจ็ดรายการเพียง เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองครับผมถูกไหมราคารถเป็นล้านเลยนะครับแต่พอ ห้าพัน โลแรกเราเสียแค่เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทรวมเป็นเงินทั้งหมดนะครับแปดร้อยสามสิบหก บาทนะครับหกสิบ สตางค์นะครับสำหรับการที่เขาเรียกว่าเป็นราคารวมแวตแล้วนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเช็คระยะให้โทรเข้ามานะครับเพื่อนัดคิวก่อนนะครับท่านสามารถที่จะซื้อรถที่นี่แล้วก็เข้าศูนย์บริการที่ไหนก็ได้นะครับปัจจุบันมีศูนย์มากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบสามศูนย์ทั่วประเทศแล้วสามารถหาศูนย์แล้วก็โทรนัดหมายกับศูนย์ได้ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือของท่านเองวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเซลวินจาก BYD ราชบุรีลาไปก่อนนะครับถ้าใครสนใจนะครับติดตามข้อมูลนะครับและต้องการรับรายละเอียดตรงนี้นะครับทักเข้ามาหลังไมค์นะครับเดี๋ยววินส่งให้เป็นการส่วนตัวนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ